สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai War Machines ของเราอีกครั้งวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับข้อมูลลับสุดยอดที่หลายคนรอคอย นั่นคือเครื่องบินทิ้งระเบิดลำใหม่ล่าสุดของจีนที่ถูกพูดถึงกันทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ H ยี่สิบ Stealth Bomber ที่กำลังสร้างความสั่นสะเทือนในวงการทหารสมัยใหม่ และวันนี้เราจะพาเพื่อนๆชาวไทยทุกคนมาดูกันแบบละเอียดทุกมุม ทั้งสมรรถนะความสามารถพิเศษและผลกระทบต่อสมดุลกำลังทางทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องบินทิ้งระเบิด H ยี่สิบ ถือเป็นโครงการลับของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ พี แอล เอ ที่ถูกพัฒนาโดยบริษัทเซียนแอร์คราฟต์อินดัสเทรียลคอร์ปอเรชั่นหลังจากใช้เวลาศึกษาและพัฒนามายาวนานหลายสิบปี ในที่สุดปี สองพันยี่สิบหก ก็เป็นปีที่เครื่องบินลำนี้ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการ จุดเด่นสำคัญที่สุดคือเทคโนโลยีล่องหนขั้นสูงหรือ Stealth Technology ที่ทำให้เครื่องบินแทบจะตรวจจับไม่ได้ด้วยเรดาร์ แม้แต่ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดของโลกก็ยังทำงานได้ยากเมื่อเจอกับ H ยี่สิบ จากข้อมูลที่เปิดเผยเครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบในสไตล์ Flying Wing คล้ายกับ บี สอง Spirit ของสหรัฐอเมริกา และยังมีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยความกว้างปีกประมาณ สี่สิบห้า เมตร และมีน้ำหนักบรรทุกสูงสุดกว่า สี่สิบห้า ตันสามารถติดตั้งทั้งระเบิดนิวเคลียร์และขีปนาวุธความแม่นยำสูงรวมไปถึงอาวุธปล่อยนำวิถีไฮเปอร์โซนิก ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้ H ยี่สิบ กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดที่น่ากลัวที่สุดในโลกตอนนี้ H ยี่สิบ มีรัศมีปฏิบัติการไกลกว่า แปดพันห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่ามันสามารถออกบินจากแผ่นดินใหญ่ของจีนและเข้าถึงจุดยุทธศาสตร์สำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงทะเลจีนใต้ได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ระบบขับเคลื่อนถูกพัฒนาใหม่ทั้งหมด โดยใช้เครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบแปด รุ่นปรับปรุงซึ่งมีแรงขับมหาศาลและช่วยลดการปลดปล่อยความร้อน ทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยอินฟราเรด อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ทำให้ H ยี่สิบ น่าจับตามองคือระบบ Avionics รุ่นใหม่ที่ใช้ เอ ไอ ช่วยประมวลผลเส้นทางบินแบบเรียลไทม์ นักบินสามารถควบคุมและปรับเปลี่ยนแผนการโจมตีได้ทันทีตามสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตัวเองแบบอัตโนมัติที่สามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์ของศัตรู และทำให้ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานล็อกเป้าหมายได้ยากขึ้น สิ่งที่หลายคนกังวลคือการมาถึงของ H ยี่สิบ จะเปลี่ยนแปลงสมดุลกำลังในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไรสำหรับประเทศไทยที่อยู่ในตำแหน่งยุทธศาสตร์สำคัญกลางภูมิภาคนี้ แน่นอนว่ากองทัพไทยต้องจับตาพัฒนาการของเทคโนโลยีเหล่านี้อย่างใกล้ชิด เพราะ H ยี่สิบ ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินทิ้งระเบิดธรรมดา แต่เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การป้องกันเชิงรุกของจีน มีรายงานจากสื่อด้านความมั่นคงว่า จีนกำลังทดสอบระบบการเชื่อมต่อของ H ยี่สิบ กับเครือข่ายดาวเทียมเบโดทำให้เครื่องบินสามารถรับข้อมูลข่าวกรองและตำแหน่งเป้าหมายจากดาวเทียมโดยตรงแบบเรียลไทม์ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีในระยะไกลอย่างมาก และเมื่อจับคู่กับขีปนาวุธนำวิถีไฮเปอร์โซนิกที่มีความเร็วสูงกว่าแมคห้าก็ยิ่งทำให้ระบบป้องกันทางอากาศของคู่แข่งแทบจะไร้ประโยชน์ ข้อมูลล่าสุดยังเผยว่า H ยี่สิบ จะสามารถติดตั้งอาวุธได้หลายรูปแบบ ทั้งขีปนาวุธร่อน ซี เจ ยี่สิบ ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ดี เอฟ หนึ่งร้อย และระเบิดอัจฉริยะที่สามารถปรับเปลี่ยนการทำลายล้างได้ตามภารกิจ ซึ่งหมายความว่ามันสามารถโจมตีได้ทั้งเป้าหมายทางบกและทางทะเล รวมไปถึงการสนับสนุนภารกิจทางยุทธวิธีได้อย่างสมบูรณ์แบบ สำหรับคนไทยเราควรทำความเข้าใจว่าแม้ H ยี่สิบ จะถูกพัฒนาโดยจีนเพื่อปกป้องผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ของตน แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็ทำให้การแข่งขันทางการทหารในภูมิภาครุนแรงขึ้น เพราะประเทศต่างๆ อย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้ และแม้แต่สหรัฐอเมริกาเองก็กำลังพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนรุ่นใหม่เพื่อรับมือกับภัยคุกคามนี้ สำหรับประเทศไทยเราอาจต้องพิจารณาการปรับยุทธศาสตร์ป้องกันภัยทางอากาศครั้งใหญ่ โดยเฉพาะการพัฒนาระบบเรดาร์ตรวจจับความถี่ต่ำ และการจัดหาอาวุธป้องกันภัยไกลระยะสูง เพื่อรับมือกับเทคโนโลยีใหม่ที่ยากต่อการตรวจจับแบบ H ยี่สิบ เพราะถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ในสมรภูมิหลัก แต่ตำแหน่งของไทยถือว่าอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือจีนยังคงเก็บข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับ H ยี่สิบ ไว้เป็นความลับระดับสูงเราแทบจะไม่เห็นภาพภายในห้องนักบินจริงๆเลยมีเพียงภาพจำลองบางส่วนที่หลุดออกมา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าห้องนักบินเต็มไปด้วยระบบจอสัมผัสแบบดิจิทัลทั้งหมด คล้ายกับการออกแบบของ เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกา แต่จีนอ้างว่ามี เอ ไอ ที่ล้ำหน้ากว่าทำให้นักบินต้องทำงานน้อยลงแต่ประสิทธิภาพสูงขึ้น ถ้ามองจากมุมเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมการบินทหาร การเปิดตัว H ยี่สิบ ยังเป็นสัญญาณว่าจีนกำลังเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ซึ่งแน่นอนว่าส่งผลต่อการแข่งขันด้านนวัตกรรมอาวุธในระดับโลก และยังเป็นแรงกดดันให้ประเทศในอาเซียน รวมถึงไทยต้องเร่งพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศของตัวเองให้ก้าวทัน สรุปแล้ว H ยี่สิบ ไม่ใช่แค่เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์การทหารในเอเชีย และอาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การแข่งขันทางทหารครั้งใหม่ในภูมิภาคนี้ สำหรับคนไทยการติดตามข่าวสารและทำความเข้าใจเทคโนโลยีเหล่านี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ เพราะมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับความมั่นคงของชาติในอนาคต ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai War Machines ของเราเพื่อไม่พลาดทุกข้อมูลลับเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารใหม่ๆและอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับกองทัพจากทั่วโลก ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ